เอาครับมา ชมตะกร้อเดียวนะครับข้ามหัวข้ามแป
หลงได้แต้ม
นะครับ หลงราม2ครับเจอกันกับตั้มนักมวยครับ หวนคืนสนามพัฒนาการอีกครั้งครับสำหรับตั้มนักมวยนะครับ
กีฬาพร้อม
หลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนนะครับ
1-0
หน้าขวาอีกแล้วครับหลงราม2ครับ โกเกี่ยวสบายๆครับตั้ม เกี่ยวเหมือนกันครับ
หลงเป็นส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ ทักทายด้วยลูกเสิร์ฟไป1แต้มแล้วครับตั้มนักมวยนะครับ
กีฬาพร้อม 0-1
0-1ครับ โอ้โหหลงลูกเสิร์ฟนะครับ
ได้แต้ม
อ่านทางขวาครับหลงทางเลยครับ1เท่ากันนะครับ
กีฬาพร้อม 1-1
ปั่นหน้าซ้ายอีกแล้วครับตั้มเครื่องร้อนช้านะครับนักมวยครับ
เป็นส่ง
แต่ว่าเวลาลากเข้าหน้าเน็ตนี่เล่นสบายๆนะครับ ดูกันยาวๆครับเพิ่งต้นเกมนะครับ
กีฬาพร้อม 1-1
1-1ครับหน้าซ้ายครับพลิกเน็ตนิดนึง เอาห่างแล้วครับหลง โอ้ยหลุดนิดนึง รอครับ
ได้แต้ม
เอาครับเจอหัวยึกยักครับ2-1ครับขึ้นนำอีกครั้งครับตามนักมวยนะครับ
กีฬาพร้อม 2-1
2-1ครับ หน้าขวาครับ
เป็นส่ง
ก็วัดเกมเสิร์ฟนะครับ
1-2
1-2ครับมีลมนิดนึงครับวันนี้ พลิกเน็ตไปครับตั้ม เก็บไม่ทันครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งนะครับ
2-1
2-1ครับ เล็งแบบนี้หน้าขวาหรือเปล่าครับซ้ายครับ หลงหลุดนะครับ
ได้แต้ม
ไปครับ3-1ครับ เอาครับถอดเสื้อแล้วครับหลงราม2นะครับ ต้องเตะหลายๆเซตนะครับสำหรับหลงราม2ครับเหงื่อถึงจะออกนะครับ
กีฬาพร้อม
แต่ว่าในเหลี่ยมลงรายการเดิมพันครับมันตัดสินกันแค่เซตเดียวครับมาครับหน้าซ้ายอีกครั้งครับเสอีกแล้วครับ
3-1
งัดไปครับ ไล่ขวาไปครับติดหลังเท้าแล้วครับตั้ม
เป็นส่ง
โอ้โหหม่งไม่โดนครับ แต้มที่4ยังไม่ได้ครับตั้มนักมวยครับ 1-3ครับ ไล่ซ้ายครับ เอาครับยังอยู่ครับ ลากไม่เข้าครับตีไล่เส้นไปก่อนครับ เอายังไงครับสายร่มโคลชาแปรข้ามมาก่อนมงไปข้างหลังครับ วิ่งทั่วสนามเลยครับ
2-3
2-3นะครับ เอาครับหลงลูกเสิร์ฟอีกแล้วนะครับ ขยับตัวก่อนนะครับตั้มนะครับ สกอร์ครับ3เท่ากันนะครับ ไล่สายอีกแล้วครับตั้ม
ได้แต้ม
ไปครับ2แต้มติดครับขึ้นนำแล้วครับหลงราม2ครับ
กีฬาพร้อม4-3
4-3นะครับ ไล่ซ้ายอีกครับ
เปลี่ยนทรง กีฬาพร้อม3ทั้งคู่นะครับ ต่อ3
4-3ครับ ยังไงครับตั้ม
เป็นทรง กีฬาพร้อม3-4
3-4ลำเลียงไปสวยครับ โอ้โหติดแง่งครับมงข้ามหัวครับโอ้โหลูกนี้ครับเด็ดขาด
ได้แต้ม เลือกไปดิเป็นลำเลียงเลือกไปดิ
ทำได้ดีครับตั้มนักมวยครับ
ตะโกนเลยก็ได้ กีฬาพร้อม4-4
4-4ครับ ตัดหยอดครับ เอาแล้วครับ ลมแรงเลยครับ 5-4นะครับ
กีฬาพร้อม5-4
ตัดหน้าขวาครับ
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนส่งครับ
4-5
4-5ครับหลงราม2ครับ ไล่เส้นโอ้โห
โอเคได้แต้ม
ครับ ได้ลูกเสิร์ฟไปหลายแต้มแล้วนะครับ
5-5
5เท่ากันครับ ขวาอีกครับ อยู่แล้วครับอ้าวล้นไปครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
5-5
ดูเกมเสิร์ฟของตั้มบ้างครับ5เท่ากันครับ เสิร์ฟมาตรงหัวครับ ยังไงครับเซ
เป็นส่ง5-5
5-5ครับ ไล่ซ้ายครับตั้มหม่งแก้มาดีครับโอ้โหน้ำหนักแรงครับ โอ้ล็อกไว้ได้ครับแต้มนี้ครับเปลี่ยนทรงครับ
กีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟตั้มนักมวยครับ
5-5
5เท่ากันครับ
พร้อมเป็นส่ง
ออกหลังนะครับ5เท่าครับไล่เส้นไหมครับหลง ลำเลียงมาสวยครับตั้ม หน้าขวาครับ
เป็นส่ง 5-5
ยังอยู่ที่5-5ครับ โอ้โหเสิร์ฟเสีย2ครั้งครับ
เป็นส่ง
ล็อก
กีฬาพร้อม
นานๆไปนี่ หลงราม2 นี่
5-5
ถ้ายืดแล้วนี่เสิร์ฟไม่กินนะครับ โอ้เกมเสิร์ฟตั้มนี่เป็นรองนะครับเอาล้นมาครับ แก้ไปติดส้นนะครับเอาครับเกี่ยวมาครับ
เป็นส่ง
ลูกหน้าตรงนี่หม่งได้ดีนะครับสำหรับตั้มนักมวยครับ ยังอยู่ครับแต้มเท่าเดิม5-5นะครับ
กีฬาพร้อม5-5
ลาดซ้ายครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ5-5ครับ ไล่ขวาครับออกนะครับ
กีฬาพร้อมเป็นส่ง กีฬาพร้อม5-5
5-5ครับ ออกนะครับ
ต่ 5
5เท่ากันครับ ออกอีกครับหลงโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ เหนื่อยครับคิดไม่ออกแล้วครับ
กีฬาพร้อม5-5
ครับดูตั้มบ้างครับ หน้าขวาลอยๆมาครับหลงเซแล้วครับลูกสองอยู่ไหน พอได้อยู่ครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
คู่นี้แต้มบล็อกกันดีมากแต่ลูกได้แต้มไม่ได้สักลูก ต่อ
5-5หน้าขวาครับ
ได้แต้ม
โอ้หยอดลงฝั่งตัวเองครับเอาแล้วเป็นแต้มของหลงรามสองครับเปลี่ยนฝั่งครับ6แต้มนะครับ
กีฬาเป็นส่งครับ วันนี้ถือว่าอุปสรรคทั้งคู่เลยนะครับเรื่องลมนะครับ ว่าในการก่อสร้าง พอเขาเซกันค่อนข้างเยอะนิดนึงครับ วันนี้ถือว่ามีลม
ครับตั้มมาอยู่ฝั่งนี้บ้างครับ
6-5
6-5นะครับ อยู่ฝั่งต้านลมแล้วครับหลงเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ
กีฬาพร้อม5-6
5-6ครับ ขวาครับ
เป็นส่ง
เปลี่ยนส่งครับ
5
มาดูเกมเสิร์ฟลงครับ6-5เอาครับโอ้โหเป็นชอบพลิกเน็ตนะครับชอบกระดาษเน็ตนะครับ
แต้ม
ทำให้เสียจังหวะไปนิดนึงนะครับ หนีออกไปครับเป็น7-5นะครับ
กีฬาพร้อม7-5
สายสูงๆมาครับเปิดด้วยหัวครับ ลูกสองห่างนะครับ
ได้แต้ม
มองออกไปเองนะครับไปแล้ว8-5ครับหลงรามสองครับนำครับ
5
8-5ครับ ไปหน้าขวามาครับ ไม่เข้าแล้วห่าง โอ้แก้ดีครับ5-8ครับ
เป็นส่ง
ทิ้ง3แต้มเลยครับไปครับ หน้าซ้ายครับอยู่แล้วครับลูกเสิร์ฟ
เป็นส่ง กีฬาพร้อม8-5
8-5ครับ หน้าขวามาอีกแล้วครับ ลูกสอง โอ้ถอยหลังครับลูกสองครับ
ได้แต้ม
9-5ครับ เซไปเองนะครับ
5
เสิร์ฟต่อครับ9-5ยังไงครับเซนะครับ เก็บได้ครับ ตักหลังเท้าครับลูกสองอยู่ไหนครับ ตักหลังเท้าขึ้นมาครับ แก้มาก่อนครับดูครับตั้มก็ยังลากไม่เข้านะครับ หน้าซ้ายครับอยู่ ไม่เข้าเหมือนกันครับลูกสองครับ ดูครับยังอยู่ท้ายคอร์ดครับ หยอดเอาครับตักหลังเท้ามาครับเหนื่อยแล้วฝั่งนี้ครับ หยอดไม่วิ่งแล้วครับตั้มครับ
ก็
โอ้นักมวยหมดครับ
โชว์เหลี่ยมลูกท้ายคอร์ดกันนะครับ
จับได้ครับแต่ลูกสองนี่ลากไม่ไปนะครับ
ถือว่าใช้กำลังกันไปเยอะเลยนะ
หมดก่อนนะครับโอ้โหทางโน้นก็พัดลมแล้วครับ เมื่อกี้ตั้มนะหมดแล้วนะครับไม่ตามแล้วนะครับ หนีออกไปเป็น10-5แล้วครับหลงราม2ครับ โอ้โห บาโลฮาบอก10รองนะครับ
กีฬาพร้อม10-5
10-5ครับ หน้าขวาอีกครับตั้ม
ได้แต้ม
เอาไม่ทันครับ ไปขึ้นแท่นแล้วครับหลงราม2ครับ แต้มเดียวเกมครับ 11-5ครับ
11-5
ตัดหยอดครับ
ที่
ไม่ไหวครับ
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
โอ้โหนักมวยหมดครับ
ใช้กำลังไปเยอะนะครับช่วง อุปสรรคเรื่องลมด้วยนะครับวันนี้นะครับต้องทำใจนิดนึงนะครับ
แรงหมดก่อนนะครับ แหมหวนคืนสนามมาครับ
ค่ต่อไปนะครับเป็นพี่ตีกับซันนี่นะครับ
ไมู่ฟิตนะครับ เลี้ยงแต่ไก่ครับตั้มนักมวยครับ เอาละครับ
พี่ตีก็ประสบ
ตัดคลิปไปก่อนครับผม
ผลสำเร็จกับสนามนี้นะครับ